ก็สวัสดีนะครับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายวิชาปรับแต่งเครื่องยนต์นั่นเองกับผมอาจารย์อ้น anuchet khumtha นะครับก่อนอื่นนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับทุก subscribe ของคุณนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะมาบอกในส่วนของแนวข้อสอบ นะครับสำหรับห้องเรานะครับ เอ ยู ห้าศูนย์หนึ่งนะครับทวิภาคีทุกคน แนวข้อสอบนะครับก็จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายอาจารย์จะออกให้เพียงแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สองข้อเท่านั้นนะครับสองข้อเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับข้อที่หนึ่ง ฟังนะตั้งใจฟังนะครับข้อที่หนึ่งนั้นจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของการวิเคราะห์ปัญหานั่นเองนะครับอย่างเช่นเสียงดังตรงนั้นตรงนี้สาเหตุปัญหานั้นเกิดจากอะไรนะครับเป็นการวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นนั่นเองนะครับส่วนข้อสองนะครับหัวข้อที่สองนั่นจะเกี่ยวข้องกับการ การปรับจูนการปรับแต่งในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับว่าในแต่ละปัญหาที่เกี่ยวข้องนั้นเราจะมีการปรับปรุงแก้ไขปรับจูนได้อย่างไรนะครับรวมไปถึงในการในส่วนของการรีแมปปรับแต่งต่างๆนะครับก็จะมีข้อมูลให้เบื้องต้นนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับก่อนหน้านั้นที่ลงให้ทุกท่านไปแล้วนะครับก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในคลิปวิดีโอในลิงก์นั้นนะครับฉะนั้นนะครับในรายวิชานี้ก็ฝากด้วย นะนักศึกษาทุกคนนะครับ เชื่อมั่นว่านะครับนักศึกษาทุกคนนั้นจะสามารถทำข้อสอบได้นะครับหนึ่งร้อยคะแนนก็น่าจะเต็มหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งล้านก็น่าจะเต็มหนึ่งล้านนะครับ เนื่องจากว่าข้อสอบนั้น เป็นข้อสอบที่ง่ายมากนะครับและก็การสอบย่อยครั้งนี้นะครับก็จะมีคะแนนเต็มให้ทุกท่านได้เก็บไปอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นในรายวิชานี้ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับกับอาจารย์ anuchet khumtha วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเวลาหมดหมดเวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ